น้องเนตรอ่ะอ่าอ่าภูมิของพี่น้องเนตรดีขึ้น แล้วก็พี่น้องเนตรไม่ต้องทานยาแก้แพ้นะคะอ่ายาเนี่ยอ่าให้ทั้งคุณแล้วก็ให้ทั้งโทษ ถ้าเราดื่มเยอะๆเอ่อทานเยอะๆเนี่ยค่ะก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านโรคไตนะคะอ่านะคะ ถ้าเป็นไปได้เราอยากจะหลีกเลี่ยงอ่าพวกนี้ตอบโจทย์ช่วยได้ อย่างแม่มดจุ๊บแจงอยู่หน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยแม่มดจุ๊บแจงก็จะชอบแนะนำผลิตภัณฑ์พวกอาหารเสริมอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าอยากจะให้อ่าอ่าคนไข้ที่ walk in มาหาแม่มดจุ๊บแจงอ่ะหลีกเลี่ยงพวกยาแผนปัจจุบัน เพราะว่ายาแผนปัจจุบันสังเกตได้ง่าย คนที่เป็นโรคไตโรคหัวใจความดันเบาหวานอะไรเงี้ยก็ต้องทานยาเป็นกำๆใช่ไหมคะอ่า
ใช่ใช่
เวลาหมอนัดไปที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย หมอเขาจะต้องไปเจาะดูค่าของไตด้วยนะคะ ว่าไตมีปัญหาหรือเปล่าผิดปกติหรือเปล่า แล้วคนที่เป็นโรคไตน่าสงสารมากนะคะ จะต้องไปฟอกไตนะคะ ประจำทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์บางทีบางคนเป็นมากจะต้องไปทุกสามวันนะคะ อ่า ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดของเขานะคะ นี่แหละค่ะ อ่าโกโก้แม่มดช่วยตอบโจทย์ได้นะคะ ตอบโจทย์เป็นเกรดพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ตอบโจทย์ได้หมดเลยนะคะ อ่า
แก
ก็นะ
พ่อก็ พ่อแกก็ดีใจมากอะแกก็ดีใจมากๆเลยเพราะว่าปกติแกนอนที่ที่คุณหมอพูดเมื่อกี้ตรงหมดเลยตรงกับเหตุการณ์ของพ่อผมหมดเลยเพราะว่าตอนที่ว่าตอนที่นอนกลางคืนเนี่ยใช่ไหมครับที่บ้านอ่ะพ่อแกก็ลุกขึ้นฉี่อะทั้งคืน อ่าพอฉี่เสร็จครั้งหนึ่งพอมานอนสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงกว่าๆลุกขึ้นไปฉี่อีกแต่ตอนนี้พอหลังจากที่ผมให้กินกาแฟเนี่ยคือว่าไม่ได้ลุกขึ้นแล้วคือว่านอนหลับอย่างเดียวคือว่าไม่ได้มันมันคือว่ารักษาหายอ่ะผมว่านะ
หลับยาวใช่ไหมคะหลับยาว
ใช่ครับใช่
ในคนแก่เนี่ยถ้าเขานอนไม่หลับถ้าไปโรงพยาบาลเนี่ยค่ะคุณหมอเขาจะจ่ายยาช่วยทำให้หลับด้วยก็เป็นพวกประเภทยานอนหลับที่ไปไปไปทำลายระบบปลายประสาทของเขาก็คืออ่าทำให้เขามีอาการติดยาซึ่งยานอนหลับพวกนี้จะมีส่วนประกอบของวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสามก็คืออ่าอ่าอ่าทำให้เราติดได้นะคะทำให้เราติดได้ พวกนี้จะเป็นยาควบคุมนะคะ ควบคุมที่อยู่ในเฉพาะโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะอ่าเมื่อไหร่เราติดแล้วเนี่ยก็จะมีอาการแบบเบอร์เบอร์นะคะเบอร์เบอร์แล้วก็แบบว่าอ่าถ้าไม่ได้กินก็คือนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยอ่าพอเรามาเจอคนไข้ประเภทนี้หรือว่าเอ่อผู้ป่วยประเภทเนี้ยอ่านี่แหละค่ะคุณโรจน์แนะนำเลยนะคะกาแฟแม่มดโกโก้แม่มดช่วยได้ช่วยทำให้หลับแนะนำให้เขาชงดื่มก่อนนอนได้เลยค่ะเพราะอ่าดื่มก่อนนอนปุ๊บเลยเนี่ยอ่าก็จะทำให้เหมือนเหมือนกับคุณโรจน์นะคะเพราะว่าตื่นขึ้นมาเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเออดีขึ้นหลับสบายขึ้นแล้วก็เอ่อไม่เพลียไม่เพลียเหมือนเราเวลาเราทานยานอนหลับสังเกตได้ง่ายๆนะคะจะมีอาการเพลียไม่สดชื่นแล้วก็มีอาการสมองเบลอๆใช่ไหมคะ